เชิญทีมต่อไปนะคะ ทีมเฟียสค่ะ
พี่นิโคใจเย็นๆนะคะ อย่าแหกปากเยอะมันจะรบกวนสมาธิเด็กนะคะ
ก็ทำกันให้มันดีๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนที่ฉันเดินแบบเนี่ยทำแคมเปญอย่างเงี้ย ทีมฉันชนะแล้วค่ะ
ตอนแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำแคมเปญก็คิดเอาไว้ว่าแบบ เราเป็นเจ้าหญิงอะแล้วเป็นครั้งแรกที่ออกงานก็ต้องทำให้เจ้าชายเนี่ยประทับใจ ซึ่งอารมณ์แบบอยู่ในดิสนีย์ที่จะต้องลงจากรถมาเดินพรมแดงอะไรเงี้ยแล้วแบบ อุ๊ยเขินเวอร์
เดินช้าๆหน่อย เดินช้าๆหน่อย อย่าเดินเร็ว
แล้วก็คนนี้ก็คือเดินสวย หน้าสวยด้วย แล้วก็ยังมี interact กับคนดูอีกอะเห็นไหมล่ะ ดูสิ
คือพี่นิโคเขาชอบการเล่นหูเล่นตาของพลอยใสเฟียสก็ชอบค่ะถึงให้เดินเปิด แต่มันมาแค่นั้นไง
พลอยใสมีประสบการณ์มาแล้ว นางก็เดินดีเป็นธรรมดาแหละ แต่ก็แค่ดี เข้าใจใช่ไหมไม่ได้ว้าวอะไร
คือที่หนูคิดไว้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่บิวเราได้มากกว่านี้ สรุปก็คือเวทีเดิมเหมือนตอนซ้อมเลยค่ะ
เดินช้าๆหน่อยอย่ารีบจ้วงลูก
เฟียสก็ตะโกนบอกเลยว่าเด็กเดินช้าช้าหืมช้าขนาดนั้นอะกรรมการเนี่ยไม่ได้ยินหน่อยเหรอ งง
คือมาโก้เขาฉลาดในการเดินค่ะ เขาสามารถเดินให้ชุดเขาน่าสนใจทั้งๆที่ชุดเขาเนี่ย อาจจะมีลูกเล่นน้อยกว่าเพื่อนในทีม แต่เขาเอาอยู่ค่ะเลิศค่ะลูกสาว
คนเนี้ยกายหยาบอะเดินสวย แต่ตาเนี่ยแข็งมาก มันเกิดอะไรขึ้นกับตาหนูคะลูก
คือหนูว่าเสน่ห์มันอยู่ที่สายตานี่แหละ แต่แค่รู้สึกว่าตัวเองยัง inner ไม่มากพอ เซ็งค่ะ
ฟ้าว่าบอนนี่ในแคมเปญเนี้ยจู drop ตอนแข่ง monster class เนี่ย ก็ยังไม่พุ่งเท่าที่ควร ไม่รู้สิ mentor train เป็นปะ
เฟียสว่าบอนนี่เขาน่าจะกังวลเนื่องจากชุดเขายาวสุด แต่ถ้าไม่นับเรื่องสายตาตรงนั้น เฟียสว่าบอนนี่เขาทำได้ดีนะคะ ชุดยาวมาก
เอ้าเออตายเอ้าผ้าผ้าผ้าลูกผ้า
โอ๊ยเฟียสจะ crazy ค่ะ
ที่เดินสะดุด
ตอนซ้อมก็เห็นแล้วว่าชุดมันยาวเกินไปที่น้องเขาจะ control ได้ ก็ได้แต่บอกว่า เออต้องทำให้ดีต้องมีสตินะลูก ก็คือบอกไปแล้วว่า เออ ให้พี่สไตลิสต์แก้ให้หน่อย สรุปก็คือแก้กี่โมงคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูจะจับผ้าขึ้นมานิดนึงไง แต่ว่ามันไม่ทันแล้วค่ะ ก็มีสะดุดนิดนึง แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
ลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะเป็นไงบ้าง คือแข่งขันอะมันส่วนแข่งขันนะ แต่เราก็เป็นห่วงน้องๆในรายการทุกคนอะคือถ้าน้องเป็นอะไรเป็นอันตรายเนี่ย เรารู้สึกว่าน่าเป็นห่วงต้อง save เด็กหน่อยนะคะ
เดวินเนี่ยเดินสวยเดินดี แต่สิ่งที่ทำให้น้องไม่เลิศก็คือสีหน้ามันดูแบบเชิดเกินไปอ่ะเออมันดูแบบไม่สมปรี
อ่าแล้วทำไมหนูต้องทำปากจูตลอดเวลาคะลูกอ่าอันนี้แหละนี่แหละได้นะคนที่ฉันชอบนะครับปราดเปรียว
ก็ไม่รู้นิโคชอบเดวินได้ไงอ่ะถ้าโพสดูแบบเซ็กซี่เกินโจทย์มากคืองงอ่ะ
จะกัดอะไรดูดีๆนะคะ อย่าทำตัวเป็นคนสึ่งตึงนะแม่เปาขอร้อง
หนูว่า finale ทีมเราเนี่ยสวยมากค่ะ พี่เฟียส plan มาดีจริงๆ
pattern ทีมเฟียสน่าสนใจมาก ชอบตัวอ่าชอบตอนเดิน finale มาก
เออฉันชอบอะไรช็อตอะไรแบบเนี้ยของบ้านนี้เขามากเลยนะเพราะเขาทำให้แบบรถดูแบบมีมูลค่าดูแพงอ่ะ
ก็แตกต่างแน่นอนสิคะ create สุดค่ะ ทีมอื่นธรรมดาค่ะ
หนูว่าทีมเราเดินได้ดีนะคะ ถ้าไม่นับเรื่องสะดุดชุด โทษชุดเลยค่ะ
จริงๆ เนี่ย ถ้าดูดีๆ นะ ทีมเฟียสเนี่ย ชุดเขาเนี่ยเดินง่ายสุดนะคะ เพราะว่ามันมีแหวกให้ ลองมาดูทีมชุดทีมเป่ากับทีมฟ้าสิคะ ยากกว่านี้อีกค่ะ